สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระประจำวันจันทร์ หลังยันยี่สิบห้าศตวรรษปีสองห้าศูนย์ศูนย์เป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองปลูกเสกพิธีใหญ่ สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรพิมพ์ใบโพเล็กปีสองสี่เก้าสี่ หลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัวปลุกเสกเป็นเนื้อปากก้าชุบนิกเกิลสภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง หลังยัน เก่าไม่ทราบที่สภาพสวย องค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปลเป็นเนื้อกระไหลทองปลูกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่ สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดหลังยันอุปีสองห้าศูนย์ห้าหลวงพ่อทาบ วัดกระบกขึ้นพึ่งจังหวัดระยองเป็นเนื้อดินผสมสีผึ้งเขียว สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระชินราชเนื้อดิน หลังยันกู่ทับพึ่งจังหวัดสุโขทัย ปีสองสี่เจ็ดสามสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์แหวกม่านเนื้อผงหลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสกสภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม หลังชูชกเป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยองค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระอู่ทองท้องช้าง กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีเป็นเนื้อชินเงินนะคะพี่สภาพสวย องค์นี้ขอที่ แปดพันห้าร้อย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธร ออกวัด สะโพ ปีสองห้าศูนย์ศูนย์สภาพสวยองค์นี้ขอที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เขย่ามีเสียงนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระแก้วมรกตพปร ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยปีปีสองห้าสองห้า สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น สมเด็จคะแนน หลังตาแผ่นดิน วัดอรุณราชวรารามปีสองห้าศูนย์เก้าพ่อท่านคล้ายหลวงปู่นาคหลวงพ่อเต๋และท่านอื่นๆร่วมเสก สภาพดีนะคะองค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมทบทุนสร้างตึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปีสองห้าสามห้า เป็นเนื้อเงินนะคะพี่สภาพดีนะคะองค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น ปิดตาเนื้อผงไม่ทราบที่สภาพสวยองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษ เนื้อตะกั่ว พิมพ์ไม่มีเข็มปีสองห้าศูนย์ศูนย์ เลี่ยมแบบวินเทจนะคะพี่องค์นี้ขอที่หกร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อลอยองค์ อาจารย์ โง่กิมโคย เซียนแปะลงสี เนื้อสีเงิน พร้อมเลี่ยมนะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นปิดตาจัมโบ้เศรษฐีพันล้าน วัดหัวกระบือทาทอง สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ลูกอมหนุมานไม่ทราบที่สภาพสวย องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระล่วงปาง อุ้มบาท ไม่ทราบที่สภาพดีนะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ควายธนูนะคะ อันนี้ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มพิมพ์เขากว้างหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันรุ่นแรก เจริญพรปีสองห้าห้าสี่ เป็นเนื้อฝาบาทตอกโค้ดหมายเลข สภาพสวยองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวด หลังเตารีดเป็นเนื้อโลหะผสมเก่าไม่ทราบปีสร้าง สภาพดีนะคะ องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นศิษย์กตัญญูปีสองห้าหกสอง ออกวัดเดิมบางเลี่ยมพลาสติกเดิมๆ สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์จอบใหญ่หล่อโบราณเป็นเนื้อทองผสมไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกปีสองห้าสามหนึ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เป็นเนื้อผงสภาพสวยองค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระร่วงพิมพ์เปิดโลก เนื้อกุสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหูยานเนื้อชิน หลังจานยันเก่าไม่ทราบที่สภาพสวย องค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธนราวันตบพิตรปีสองห้าสี่สามเป็นเนื้อผงปลูกเสกพิธีใหญ่ สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญทรงผนวดพลังแผ่นดินในหลวงรเก้าปีสองห้าห้าสี่เป็นเนื้อทองแดงนอกซองเดิมๆสภาพสวย องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นมีดหมอขนาดปากกาใบเหล็กยาวสามนิ้ว ไม่ทราบที่ สภาพสวย มีดหมอเล่มนี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ